อันนี้ต้นน้อยครับ แต่ว่าก็จะมีต้นใหญ่ อยู่นี่ก็หลายครับ อนุรักษ์ไว้ สำหรับบักตีนเป็ด ก็คือบ่ได้กินคือเก่าแหละพี่น้อง ก็ปล่อยไว้ บางเทื่อเม็ดมันหล่นมา มันก็จะเป็นต้นใหม่ขึ้นให้เฮาได้เห็นนะครับ อนุรักษ์ไว้ กินก็แซ่บพี่น้อง หวาน แต่ว่าก็มื้อนี้ก็บ่ได้มากินให้พี่น้องเบิ่ง แต่ว่ามาถ่ายทอดว่า ผลไม้ป่าอยู่ในเขตร้อนชื้นเนี่ยก็ยังมีครับพี่น้องของภาคอีสาน แดงเต็มต้นเลย หวานพี่น้องเนี่ย อันนี้ก็คือหมากตีนเป็ดเนาะครับ ดกมากต้นนี้แล้วก็ใหญ่ ใหญ่มาก ซุมื้อนี้หากินบ่ค่อยมีแล้วพี่น้อง เห็นบ่ ดก หวาน หวานแซ่บพี่น้อง นี่ก็คือผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะบ่เคยเห็นหรือลืมไปแล้วพี่น้องนี่ ต้นเอ็นอ้ากินได้พี่น้องนี่ นี่กินได้ เวลามันสุกจะเป็นจังซี่พี่น้องนี่ มันจะอ้าออกจังซี่แหละ คือต้นเอ็นอ้า เนี่ย สัญลักษณ์ใบก็จะเป็นจังซี่แหละพี่น้อง เห็นบ่นี่ นี่สัญลักษณ์ใบของมันนี่ จะเป็นจังซี่แหละ สวนป่ามีหลากหลายพี่น้อง อนุรักษ์ไว้ เพื่อลูกหลานได้เบิ่ง เฮาอาจจะบ่มักกินคือสมัยก่อนพี่น้อง สมัยก่อนเข้าป่าหาโน่นหานี่ เวลาเมื่อยเฮาก็จะกินพวกนี้แหละแทน เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่ง แต่ว่าสมัยนี้ก็บ่ค่อยได้กินคือเก่า แต่ว่าก็อนุรักษ์ไว้พี่น้องนี่ กินได้ รสชาติหวานพี่น้องนี่ อันนี้ก็คือต้นเอ็นอ้า เบิ่งคักๆ ชัดๆ พี่น้อง เห็นบ่ อันใบสวยๆ นี่คือศัตรูมันก็คือแมงต่างๆ แหละพี่น้อง แต่ว่ามันก็บ่ค่อยได้มาทำลายหมากมันจังซี่พี่น้องนี่ กินได้แซ่บพี่น้อง เข้าป่าได้กี่กิน แต่ว่าสมัยนี้ก็บ่กินเนาะครับ ก็คือกินก็กินได้แหละ แต่ว่าก็บ่อยากกิน <laughs> เดี๋ยวนี้ เพียงแต่มาถ่ายให้พี่น้องเบิ่ง หมากตีนเป็ดครับ อันนี้ก็เป็นผลไม้ป่าชนิดหนึ่งเนาะครับ เวลาเข้าป่าในอันเขตร้อนชื้นเนี่ย คือมันจะออกอยู่ในที่ไอ้ค่อนข้างซุ่มพี่น้อง นี่หมากตีนเป็ดเห็นบ่พี่น้อง หวานแซ่บ ตระกูลเดียวกับหมากตองแหล่งครับ แต่ว่าใบบ่คือกันเห็นบ่ครับ หมากตีนเป็ดลักษณะใบก็จะเป็นจังซี่ แต่ว่าคันหมากตองแหล่งก็จะเป็นอีกแบบหนึ่งครับ รสชาติหวานพี่น้อง หวาน แต่ว่าเนื้อมันจะบ่ค่อยแน่นครับ จะออกฟ้าวๆ คล้ายๆ หมากกะเม็กนะฮะ คล้ายๆ หมากเม็กนะพี่น้อง หมากเม็กสีขาว แต่ว่าตัวนี้จะเป็นออกเป็นสีแดงๆ แล้วก็ลักษณะจังซี่แหละพี่น้อง สวยงาม รสชาติก็จะหวานครับพี่น้อง หมากนี่คือเวลามันสุกมันจะอ้าจังซี่พี่น้อง เดี๋ยวบ่รู้ว่าจะชัดบ่ พี่น้องจะเห็นชัดบ่นี่ เนี่ย เวลามันสุกจะเป็นจังซี่แหละพี่น้อง กินแซ่บพี่น้องนี่ ตะกี้ตอนเป็นเด็กน้อย เวลาเข้ามาป่านี่ผมก็จะกินประจำ เห็นบ่พี่น้อง คือต้นเอ็นอ้า มันจะมีอยู่สองสามสีนะพี่น้อง เท่าที่เคยกินอยู่นี่เนาะ มันจะมีแบบนี้ ออกเป็นเนื้อสีส้มๆ แล้วก็สีม่วงๆ จักหน่อยพี่น้อง แต่ว่าตรงนี้ก็คืออนุรักษ์ไว้พี่น้อง บ่รู้ว่าไผเคยเห็นบ่ นี่ผมจะถ่ายเห็นจะชัดนี่ ต้นเอ็นอ้าพี่น้อง นี่ก็คือผลไม้ป่าอีกชนิดหนึ่งที่หลายๆ คนอาจจะบ่เคยเห็นหรือลืมไปแล้วพี่น้องนี่